202 นะครับ ออก 202 จะทำการออกจากชุมทางบางซื่อแล้วนะครับ พิษณุโลกกรุงเทพนะครับ ปลายทางกรุงเทพอัลตอม 4414 นะครับ วันนี้ทำขบวนมาเสียเก่าเลย โอ้ย เสียงหวานช่ำ ไปแล้วครับ เดี๋ยวผมก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ ขอเท่านี้ครับ เตรียมตัวกลับแล้วนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตาม ฝากแชร์ ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ กับช่องปราจีนบุรีสเตชันนะครับ วันนี้ขอกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ